สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พ่อปู่ใส่แฟนผ้า
O
หลังจากประกอบโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วก็สิมาเอาอัน
D D D
กระจกออกจากโทรศัพท์จ้าจ้าเด้อโอ้อันมันแตกอันเขาเอามาให้
B B
เฮ็ดเด้อจ้าอันเขามีอันประกันก็เลย
D D D
มาให้แฟนพาเฮ็ดให้จ้าก็เลย สิมาถ่ายรูปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อว่า แฟนพาเฮ็ดจังไดเด้อจ้าเด้อ
B
หลังจากประกอบโทรศัพท์เครื่องใหม่เรียบร้อย เราเฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดได้25เครื่องนะคะมื้อนี้ประกอบเราคนเดียวประกอบ บัดนี้อันโทรศัพท์มันมีประกันเขาก็เลยให้เอามาซ่อมจ้า มันแตกก็เลยสิซ่อมให้เขาจ้าซ่อมอยู่เรือนเด้อจ้าเด้อเฮ็ดอยู่บ้านจ้า เฮ็ดอยู่บ้าน อันนี้ก็น้องจัดมินเด้อจ้า <laughs> น้องจัดมินกวน มากวนพ่อจ้ะ เบิ่งจ้าเบิ่งแฟนพาเฮ็ดจ้ะ
Daddy, Daddy, Daddy,
มันบ่มันง่ายๆเด้อจ้ะ
show. Do,
ประกันเขามาประกันแล้วบัดนี้ ก็เลยเอามาเฮ็ดอยู่บ้านจ้า นี่ล่ะจ้าคืองานแฟนพาเฮ็ดอยู่บ้านตลอดตลอดนี่จ้ะ ปกติสิบ่ได้เฮ็ดอันนี้ดอกจ้านี่ครั้งแรกที่สิมาเฮ็ดพ่อปู่บอกว่าโทรศัพท์มันหลายคนเขาซ่อมโอ้ย คนเขาซ่อมบ่มีจ้ะ คนเขาซ่อมบ่มีก็เลย แฟนพาก็เลยได้มาซ่อมให้มื้อนี้จ้า นี่ล่ะ แฟนภาพบ่ได้อยู่ซื่อๆบ่ได้ก่อเมียกินเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแหน่ มีแต่คนว่าโอ้ยแฟนพาเกาะพากินว่าซั่นบ่แม่นเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เขาเฮ็ดงานอยู่บ้านจ้าหลังจากประกอบโทรศัพท์ใหม่ iPhone 13 แล้วก็มาประ มัน โทรศัพท์เขามีประกันแล้วก็มาซ่อมอยู่บ้านจ้า แล้วก็มาเฮ็ดแบบนี้อยู่บ้าน Think for charge battery you have, honey? No, no battery. Let me see what it. Thank you.
Daddy, Daddy,
Yeah.
Work.
<laughs>
Mm-hmm.
น้องจะเป็นสิมากวนพ่อให้ Daddy work ลูก Daddy ทำงานก่อนนะลูกนะ Daddy ทำงานก่อน แต่เราเฮ็ดเบิ่งก็ง่ายๆนึงดอกจ้ะ เขาชำนาญแล้วเฮ็ดอยู่บ้านจ้ะพี่น้องเอ้ย เราเฮ็ดอยู่บ้านนี่ล่ะเฮ็ดงานอยู่นำเมียแบบนี้ล่ะจ้ะไปไสก็ไปนำกัน อันนี้โทรศัพท์เขามีประกันก็เลย ได้มาเฮ็ด It's hot, honey.
Very hot.
Yeah. ถ้าอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า เราเฮ็ดแบบใดเนาะเนาะโทรศัพท์เขาแตกแล้วเขาก็เอามาให้ซ่อมซ่อมอันนี้เขามีประกันจ้ะก็เลยได้มาซ่อมให้เขาอยู่บ้านจ้ะปกติสิบ่อันนี้ดอกโทรศัพท์ซ่อม มีอันนี้อันเดียวจ้ะเอ้ยไม่อันนี้อันเดียวบ่มีสามอันจ้ะพอปูลองให้แฟนมาเฮ็ดลองเบิ่งก่อน แต่ว่าที่เราเฮ็ดอีหลีหันคือประกอบโทรศัพท์เครื่องใหม่เด้อจ้ะเด้อเขาประกอบเข้ากัน แล้วประกอบโทรศัพท์เครื่องใหม่ง่ายแป๊บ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  Be careful and hot ด้วย ทิ้งลงขยะ ตรงนี้ให้มันห่อนห่อนก็น่าจะเขายังแกะออกได้ You have glass in the back?
Yeah, it's right here.
Mm-hmm.
You wanna see it?
Mm-hmm.
I think it's here, I don't know.
Yes. <laughs> Not in here, honey. I think here.
Oh yeah, that one.
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ใส่นะจ๊ะเนี่ย อันนี้ของบริษัทเลยเด้อจ้ะเด้อ ของบริษัท Apple เลยค่ะ เขาเห็นข้างหลังมันแตกแล้วเขาก็เอามาให้ซ่อมเพราะว่า อัน เขามีประกันก็ต้องได้ซ่อมให้เขาฟรีคือว่าหั่นล่ะจ้ะเขามีประกัน เขาให้ประกันไว้ จานมินไม่ไปรถลูกน้ำมานี่มา มาดู daddy ทำอะไรนี่ลูกมา พี่น้องอยากเห็นเนาะว่าแฟนพาเฮ็ดหยังเฮ็ดงานหยังกันนี่ล่ะจ้ะเฮ็ดให้พ่อปู่ ปกติสิบ่ได้มาซ่อมอันนี้ดอก ปกติสิประกอบเครื่องใหม่แต่ว่าพ่อปู่บ่มีคนซ่อมให้จ้ะ เอามาให้เฮ็ดนี่เพิ่นว่าหาเครื่องว่าซั่นก็เลย แฟนพาก็เลยอันสิเฮ็ดให้จ้า
Daddy, Mommy, Mommy,
จามิน no put mommy no.
Mommy, Mommy, Mommy.
อ่าจัดมิน mommy do video tape มามาเอาแล้ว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 พี่น้องเอาแล้ว ห่างยามิน
That is cool. A B C D B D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  B D D.
Be careful your eye.
This glass, it's more easy than the iPhone 12 Pro, 11 Pro.
Daddy, Daddy, Daddy.
Mm. Mm-hmm.
What the I smell?
It's the
Hmm?
glue.
อ๋ออ๋อ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะเด้อแฟนภาสิอันเอาอันข้างหลังโทรศัพท์ใส่ติดใส่จ้าพี่น้องบริษัทเขาให้มาซ่อมให้จ้ามื้อนี้ปกติบ่ได้ซ่อมดอกจ้ามื้อนี้เพราะว่าปกติสิซ่อมโทรเอิ้นสิเอาอันประกอบโทรศัพท์เครื่องใหม่เด้อจ้ะเด้ออันนี้อันเราเฮ็ดโทรศัพท์เครื่องเก่าเพราะว่าเขามีประกันจ้าก็เลยให้แฟนพาได้มาเฮ็ดให้หาเครื่องเด้อจ้ะเด้อโทรศัพท์หาเครื่องมื้อนี้สิซ่อมให้เพิ่นจ้าปกติสิบ่แม่นงานเลาดอกจ้า งานเราคือประกอบโทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วจะได้ iPhone 13 จ้า อันนี้นี่อันพ่อปู่ใส่เราซื่อๆจ้าเพราะว่าอันบ่มีคนซอยเขาหยุดงานไปพอดีก็เลย แฟนภาก็เลยได้มาเฮ็ดให้เขาจ้าเฮ็ดฟรีเดี๋ยวจะซ่อมอันนี้ซ่อมฟรีจ้าเพราะว่าเขามีประกันโทรศัพท์เขาอันนี้เครื่องนี้มันมีประกันอยู่จ้า เอาอันกาวออกจ้ะกาวที่ติดอยู่ แล้วเราก็สิเอาข้างหลังมันติดจ้ะ อันนี้โทรศัพท์เครื่องเก่าเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นเครื่องใหม่ นี่ล่ะ มีคนถามว่าแฟนภาเฮ็ดงานหยัง นี่ล่ะจ้า งานหลักๆ แล้วคือประกอบโทรศัพท์เครื่องใหม่เด้อจ้ะเด้อ แต่อันนี้เครื่องเก่าเขาเอามาให้ซ่อม เพราะว่าบ่มีคนงานเขาหยุดไปจ้า ก็เลยมีคนมา เขามีประกันก็ได้มาซ่อมให้เขาฟรีเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวพวกน็อตพวกนี้แล้วก็เอาเดี๋ยวออกมาเสียจ้ะ พวกน็อตพวกนั้น อันนี้นี่สิเป็นอันข้างหลัง อันข้างหลังมันนะจ้ะเด้อเนี่ย ข้างหลังมันจ้ะ เนี่ย ข้างหลังสิเอามาใส่นี่จ้ะ เขาเอามาให้ซ่อม In here gonna be a little bit long, honey. This one.
Yeah.
ส่วนสิเฮ็ดได้แล้วจ้ะ อันเฮาก็ต้องเอาแอลกอฮอล์สำหรับอันเฮ็ดกาวออก เอากาวออกหมดๆ ก่อนจ้ะ เพื่อสิได้ติด ส่วนสิเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคสิ เราแค่เอากระจกอันที่สีฟ้าๆนี่มันแตกออกแล้วเราก็เอาออกจ้ะ เราเอาออกแล้วเราก็สิเอาอันใหม่ใส่จ้ะ เขามีประกันซ่อมให้เขาฟรีเด้อจ้ะมื้อนี้เพราะว่าเขามีประกัน บ่แม่นงานเราดอกจ้ะเรามาเฮ็ดให้เขาซื่อๆซอยพ่อปู่ซื่อๆจ้ะ ที่จริงงานซ่อมบ่แม่นงานเราจ้ะพี่น้องจ้ะ เราสิประกอบโทรศัพท์เครื่องใหม่ เฮ็ดอยู่บ้านจ้ะพี่น้องบ่ได้ไปเฮ็ดอยู่ไสดอกเฮ็ดอยู่เรือนอยากเฮ็ดก็ยามใดก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดก็นอนเล่นซื่อๆ <laughs> แต่ว่าปกติเราก็เฮ็ดคุมื้อจ้า What iPhone honey 12?
iPhone XR.
อ๋อ iPhone XR เพิ่นเอาโทรศัพท์ iPhone XR มาให้ซ่อมจ้า เพิ่นเฮ็ดแตก มาติดกระจกใหม่จ้ะ เอาหมดนะ You put in the thing same time in the back then.
Wow, beautiful, mama. Go see the TV ไปลูกไป ไปดูหนังการ์ตูนไปลูกเร็ว ต้องขูดออกอันกาวออกให้มันเหมิดก่อนจ้ะเครื่องติดเกินอันใหม่ใส่ได้จ้ะ
Mommy,
อืม
I love this.
อือหือ แล้วเสียวกระจกใส่แล้วบัดนี้จ้าพี่น้อง จันมิน
Daddy.
น้องจันมินมากวนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะลูกเอ้ย ไปดูทีวีไปลูกจันมิน เดี๋ยวนี้ทำงานก่อนนะ Go put all your toy in the pocket ไปลูกไป ไปใส่การ์ตูนมิด
Baby.
Daddy, Daddy, I B, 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 U.
Mm-hmm.
Peppa, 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 B. Mommy,
อืม
I'll go to
อือหือ โอ๊ยพี่น้องเอ้ยโทษด้วยจ้ะ
Bless you.
Thank you. โอ้ยเนาะ สั่นสะเทือนเลย แล้วเสียวนี่กระจกใส่แล้วจ้ะ เดี๋ยวนี่หนีบแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย
Mommy, E O G O P P. Mommy,
อือหือ
Mommy.